สวัสดีครับ อยู่กับบุญรอดดั้มTeamนะครับ อย่าเพิ่งตกใจนะครับ ว่าบุญรอดมาทำอะไรอยู่ใกล้ๆเมน เปิด YouTube ดูก็อ้าวเมนทำไมมันอยู่ใกล้กับเจ้า PC 130อ่ะ วันนี้บุญรอดก็ พาเจ้า PC 130 มาทำการขุดบ่อฮะ ข้างวัดอีกแล้วครับ แต่ตอนนี้มันข้างเมนนะ ย้ายมาตั้งแต่เมื่อวานตอนเที่ยงนะครับหลังจาก เสร็จงานเทที่โกดังเสร็จเรียบร้อยก็ย้ายมาตอนเที่ยง ก็เริ่มมาลงมือฮะ บ่อตัวนี้คงจำกันได้นะฮะ ถ้าใครได้ติดตามบุญรอดมาตั้งแต่เริ่มต้นจะรู้ฮะ นี่ฮะ บ่อนี้ครับบุญรอดขุดหน้าฝนเมื่อปีที่แล้วนี่ก็เป็นอีกบ่อหนึ่ง ที่เป็นบ่อหน้าฝนสำหรับบุญรอด ดูดิ น้ำนี่ยังกระสีเขียวเลย ใสเลยฮะ เหตุนี้แหละครับทำให้เจ้าของเขาตัดสินใจ ให้ผมมาขุดอีกครับ ขยายบ่ออีก ให้มันกว้างขึ้นให้มันยาวขึ้นครับดูดิน้ำมันใสจริงๆฮะ บ่อลูกนี้แคมป์ที่พักก็อยู่นู่นนะฮะ กับจวบจังเหมาะพอดีแหละพอดีมันเป็นช่วงหน้าฝนบ่อตัวเนี้ยฝนตกฟ้าร้องยังไงก็วิ่งได้ครับ มันแข็ง เพราะชั้นล่างมันเป็นอะไรมันมีลูกรังผสมด้วยดูครับ นี่ มีชั้นลูกรังผสมด้วย น้ำนี่ก็ซึมมาจากบ่อข้างๆนี่แหละ ชั้นลูกรังนี่เป็นชั้นที่น้ำซึมผ่านได้ง่ายเลยนะ เหมือนบ่อหน้าฝนของบุญรอดที่ผ่านมา นั่นก็น้ำซึมช่วงชั้นลูกรังนี่นะฮะ วันนี้ทีมงาน6ล้อ วิ่งกัน5คันนะฮะ ขาดแต่หัวหน้านุครับ ติดธุระ เลยขอลาหยุดวันหนึ่ง นี่ก็วิ่งกัน5คันนี่นะฮะ สงสัยรถจะมาเนี่ย อ๋อน้องนัดมา เดี๋ยวเราไปดู ใกล้ๆกันดีกว่าช่วงนี้เจ้า PC 130 เปิดหน้าดินออกก่อนนะฮะ เปิดหน้าดินออกก่อน เดี๋ยวค่อยลงไปชั้นล่าง เดี๋ยวมาดู เสียเต้ยเขาก็เว้นระยะไว้ให้ฮะ ตรงไหนที่ขุดแล้วเจอลูกรังก็จะเว้นไว้ มันก็จะเป็นแบบสูงๆต่ำๆอย่างนี้แหละฮะ นี่ตรงไหนมีลูกรังก็จะเว้นเอาไว้ให้ฮะ ตรงไหนไม่มีก็จะลงลึกหน่อย บ่อนี้ไม่ใช่ถึงแค่นี้นะฮะ เห็นป่ามันไหม นี่แหละครับสุดป่ามันไปอีกครับทะลุไปนู่นแหละ โอ้โห บุญรอดนี่ บ่อนี่โอ้โหสงสัยจะจบหน้าฝนพอดีแล้วมั้ง ทั้งใหญ่ทั้งยาวจังเลยบ่อนี้ อะไรใหญ่อะไรยาวก็ไม่รู้ อ่ะ เข้ามาเลยครับซ้ายขวา จะเข้ามาช่องไหนก็เข้ามาเลย นี่ ให้ดูว่าจะบ่อนี้ ขุดออกมานี่น้ำใสจริงๆนะ แต่เสียอย่างเดียว ติดเมนหน่อย ผมบอกให้มาตั้งแคมป์ให้มาพักอยู่ตรงหน้าเมนนี่บอกไม่เอากันครับ บอกว่าเฮียสา ผมขอนอนอยู่ข้างล่างดีกว่า ผมบอกว่าน้ำไฟก็มีนะ สบายจะตาย อนุญาตขอหลวงพ่อแล้วบอกไม่เอาอะไม่ชอบ ลูกน้องเฮียสา บอกว่าขอนอนนี่ดีกว่า นอนแคมป์นู่นดีกว่าครับสบายกว่ากันเยอะ ถึงจะมีน้ำมีไฟใช้ ก็ไม่เอาฮะ อ่ะ เราเข้าใจเนาะเราก็ไม่ได้เป็นคนนอนด้วย ลูกน้องเป็นคนนอน อ่ะนอนตรงไหนมันสบายใจก็นอนไป เนี่ยฮะเมื่อวานว่าจะถ่ายให้ดูแล้ว มัวแต่ติดธุระ แล้วก็เลยไปถ่ายทีมงานอื่น เลยไม่ได้มาเปิดตั้งแต่ ถ่ายตั้งแต่เริ่มต้น ว่าสภาพเป็นยังไงฮะ เจ้าของเขาตัดต้นยางไว้ให้ผมตั้งนานแล้ว แต่ผมเก็บเอาไว้ ขุดช่วงหน้าฝนครับ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นแหล่งขุมทรัพย์ของผมเลย ช่วงหน้าฝนนี่ฮะ ตอนนี้เปิดหน้าดินไปก่อนนะ นี่บ่อนี้มีขุมทรัพย์ด้วยนะฮะ จะมากจะน้อยก็เดี๋ยวคอยติดตาม มาแล้ว หัวหน้าวายเรา นี่ ไม่รู้ว่าจะเก็บมันนี้เอาไว้ ขายก่อนดีกว่ามั้ง หรือว่าจะขุด มันนี่ออกไปเลย อันนี้บุญรอดยังไม่รู้นะ ดูสถานการณ์ก่อน คนไหนสั่งดินเยอะก็คงโอกาสได้ หรือมันนี่ออกแน่ถ้าสั่งดินน้อยก็คงได้กู้มันนะครับเก็บเอาไว้กู้มันในปีหน้า อ่ะ พระก็มานะฮะ สวัสดีครับ ยกมือไหว้พระก่อน หลวงพ่อว่ามาทำอะไรอยู่ข้างวัดเนี่ย ไม่ใช่ที่วัดนะคะนี่ที่ของชาวบ้านแต่ติดวัดเฉยๆ นี่ใกล้เวลาที่จะเลิกงานแล้วนะ พระอาทิตย์ก็เริ่มจะตกแล้ว ท้องไส้ก็เริ่มปั่นป่วนแล้วสำหรับคนไหนที่ชอบน้ำปานะตอนเย็น ตอนนี้ก็เริ่มท้องไส้ปั่นป่วนแล้วฮะ หน้าดินก็หนาเหมือนกันนะ หนาเกือบประมาณ2 เมตรเลยฮะ เนี่ยลูกรังทั้งนั้นเลยครับเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน ถ้าเยอะเดี๋ยวผมก็จะเอาไปสต็อกอยู่บ้าน โอ้บ่อนี่ยาวจริงๆนะ ถ้าขยายไปถึงต้นยางนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย ใหญ่ด้วยยาวด้วย นี่ไปเจอบ่อหน้าฝนลูกที่แล้วมานี่ ฟันนี่เกือบจะหมดเลยนะ ถ้าขืนขุดอยู่อีกประมาณสัก อาทิตย์หรือครึ่งเดือนนี่ฟันหมดแน่ๆ ดูดิฟันจะเริ่มตู้เลยนะ ฟันบุ้งกีนะฮะ เพราะว่าเจอแต่ดินแข็งๆเป็นหินด้วย มันก็เลยหมดไวฮะ จะอยู่นี่อีกหลายวันไหม ก็แล้วแต่ คนสั่งดินครับ แต่ตอนนี้คิดว่าน่าจะอยู่อีกประมาณวันสองวันนี่แหละอยู่ที่นี่ฮะ งานถมที่โกดังอะ เสร็จไปเรียบร้อยแล้วฮะเสร็จไปตั้งแต่เมื่อวานตอนเที่ยงแล้ว อ่ะบังลุย คิวต่อไปครับวันนี้วิ่งอยู่5 คันนะฮะ นี่วันนี้ บุญรอดก็พามาดูครับเปิดบ่อใหม่ครับขยายบ่อใหม่ เจ้าของบอกว่าน้ำมันสีสวยดีอยากได้บ่อใหญ่ๆยาวๆ แอบมองไปทางนี้ก็ ขนลุกทุกทีเลยฮะ เดี๋ยวเป็นอันว่าเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนละกันครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มทีม สำหรับคลิปนี้ บุญรอดสวัสดีครับ